วันนี้เราไม่ต้องวิ่งไกลไม่ต้องไปทนเจอ ไอ้ ประสาทกินสัตว์ขี่ประสาทกิน เราไม่ต้องตีลาทารอสบินได้เพราะเราตีเนกิกันเต้ รูเนอร์รูเนอร์ รูเนอร์เนกิกันเต้ เฮ้ยโยโย่ว่าไงเดี๋ยว ใส่ผ้าคลุมก่อนเดี๋ยวนี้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 พัฒนาแล้ว นี่เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วใส่ผ้าคลุมแล้ว ฉันไม่กลัวแกหรอกนะฉันจะเจาะแกหัวยันตูดเลย ขาหลังไม่มีเหรอ ขาหลังไม่มีก็ไม่เป็นไร เยอะ บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมรีบถอดผ้าคลุมอ่ะมันยังไม่หมดเลย คือผมอ่ะผมผมไม่ถนัดใช้ผ้าคลุมเพราะว่าไอ้ผ้าคลุมร็อก Rocksteady เนี่ย เวลาเราโดน damage อ่ะเราจะไม่รู้ตัวมันไม่กระตุกอ่ะแล้วผมไม่รู้ว่าผมกำลังเจ็บอยู่ มันทำให้หลายครั้งอ่ะผมผมผมตายเพราะผมไม่รู้ตัวว่าตัวเองเลือดใกล้หมดแล้วผมก็เลยแบบโอเคงั้นเราเราเราถอดดีกว่าทันทีที่ถอดได้ ก่อนที่มันจะสายไป เออเดี๋ยวจับโคก่อนดีกว่าลืม เพื่อ อุ้ย อืมไม่ทันแล้ว โอ้โหทำไมเนาะทำไมจังหวะมันเป๊ะขนาดนี้ แบบมันยืนนิ่งอยู่ตั้งนานอะเมื่อกี้ หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย สวย เอาหางก็ได้ไม่ติดอยู่แล้วตรงไหนก็ได้ตีได้หมดแหละ เออผมตีได้หมดเลยอ่ะนี่เนี่ย นี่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 สไลด์สไลด์สไลด์ โอ้นึกว่าจะพ้น หุยโอ้โห มันกระโดดจุ่มแล้ว เฮ้ยขาดแล้ว ขาดอย่างรวดเร็ว เฮ้ยโอ้โหลืมดู ให้ตายเถอะทำไมถึงชอบมาอัดมุมกล้องลงขอบจอจังนะ เย้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเก็บสลิงเกอร์ก่อน อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เย้ย เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยระลึกชาตินึกไม่ออกต้องทำอะไรต่อ อืม โอ้โห stamina หมดเมื่อกี้ลืมดู เฮ้โอ้เช็ดกระโดดขึ้นฟ้าเฮ้ยย่า แล้วไงวะเออเป็นไงเป็นไงแล้วไงวะ อุ้ยล่วง นี่โดนลงแบบเท่ๆ เงอ เฮ้ยโหตายนั่นน่ะเมื่อกี้ มันทะลุทะลุไปเมื่อกี้ตายนั่นน่ะ แล้วไม่หลบด้วยนะ เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด โอ้โห มันถลบไม่ได้ก็ตายอะครับเมื่อกี้ มึง เฮ้ยมึงเอากูออกไปจากพื้นที่ต่างระดับที่ก่อนนั่นไงตายเลยเห็นไหม คือพื้นที่ต่างระดับอ่ะมันมันมีประโยชน์นะทุกคน มันมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะแต่แบบมันมันโคตรไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลย ทั้งที่แบบผมเป็น dual blade อ่ะผมควรจะใช้พื้นที่ต่างระดับให้มันคุ้มค่าที่สุดอ่ะแต่ปาปาเปล่าเลยผมโคตรเกลียดเลยพื้นที่ต่างระดับเนี่ย หลายๆคลิปอ่ะก็จะเห็นเหมือนเดิมแหละ ผมพยายามจะเลี่ยงทางต่างระดับตลอดเพราะว่ามันจะมีอาการแบบนี้แหละ บางทีอ่ะคือเราแค่จะกลิ้งหลบไงแต่ว่าพอเราไปขึ้นทางต่างระดับอ่ะมันจะเปลี่ยนจากการกลิ้งหลบเพราะนั้นเป็นการแอนิเมชันการเคลื่อนไหวแทน เหมือนเมื่อกี้ ตายเลยเห็นไหม อือหือ มึงก็เริ่มมาปุ๊บก็เอากูเลย เฮ้ยตามมันเหลืองตามมันเหลือง เอามึงอย่าอ๋อมึงอย่าเออดิ ยี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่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 เนี่ย เอากระโดดอืดจุ่มบูม อืม อืม ขอบ map อีกแล้วกูมาเล่นขอบ map อีกแล้วกูไม่จำเลยกูเล่นขอบ map ตลอดเลยอืม เออตายเฮ้ยเป็นไงล่ะ โอ้โหเอ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย คือเฮ้ยมันน่ารำคาญว่ะ ทำไม ทำไมผมถึงเอาแต่เล่นขอบ map ไม่จำเลย รู้ไหมผมทุกครั้งที่ผมตายนี่ผมอายมากเลยนะผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมึงเล่นมาตั้งนานแล้วมึงยังตายเหรอวะใช่แล้วผมยังคงตาย always เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้จับหอกโล่นี่เอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้จับดาบโล่นี่ผมกลายเป็นไอ้โง่ทันทีเลย มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน อ่า stamina หมด เกือบเมื่อกี้ เดี๋ยวจะตั้ง อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ เพราะเป็น อี พี เดียวที่ตายทีขนาดนี้ ดูอะขอบ map อีกแล้วเห็นไหมผมมาเล่นขอบ map อีกแล้วแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยสมองแป๊บเดียวไปขอบ map อีกแล้ว มาเก็บ Slinger มาเก็บ Slinger มามามาขอบหน่อยก็ได้มา พวกกูจะเอามึงไปอัดกับกำแพงไงเพื่อน โอ้ พอแบบนี้นี่มึงก็เอาแต่แบบมึงก็เอาแต่อยู่กลางแมปอะเนาะ ไม่กดแล้วเดมอนเดนอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนหัวเลยวะนั่นน่ะเมื่อกี้ กูล้มทีๆเลยนะกูเอาคืนให้หมดเลยเนี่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 ยมึงตีกูตายสองตัวสองตัวติดเลยเนี่ย ลาเตนพาวเวอร์พี่ทำงานไงน้องชาย อืม อืม นั่นทางต่างระดับอีกแล้ว ไม่ทางต่างระดับก็ขอบแมปมึงสรรหาแต่ละอย่างให้กูแบบสร้างสรรค์บรรลือโลกมาก ตายนะตายนะ จบนะ quest อะเดี๋ยว ทางต่างระดับทางต่างระดับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเต็มเต็ม เหมือนมันกวนตีนอ่ะเนาะ โอ้โหดีนะไม่ติดเลือดออกเมื่อกี้ โอ้ยพี่ พี่โอ้ยโอ้ยพี่ชาย ตาย สิบสามนาทีเห็นไหมมันก็เร็วกว่าไอ้พวกสิบแปดนาทีนู่นน่ะ พูดแต่ตายสองครั้งเลยโอ้โหไม่เคยตายขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวยกให้เป็น อี พี พิเศษแล้วกันเหนื่อยยังวะ โอเคครับผม thank you ทุกคนเจอกันครับ